ทั้งหลายเตรียมตัว ปฏิบัติจิตภาวนา อาศัยศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส ที่มีอยู่แล้วในจิตใจของเรา เราเอาศรัทธานี่แหละเข้ามาปฏิบัติ ฝึกหัดอบรม จิตใจของเรา ให้ตั้งอยู่ในคุณธรรม อันนำมาซึ่งความสุขมาให้ ธรรมที่จะนำความสุขมาให้นั่น ท่านว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง การฝึกฝนจิตให้เกิดความสุข คำว่าการฝึกจิต ก็คือการปฏิบัติ เกี่ยวแก่การอบรมภาวนา เพื่อให้จิตใจของเราทั้งหลายได้มีสติ เข้าไปช่วยเหลือ ให้เกิดความระลึกธรรม นำมาประกอบการอบรม ไว้ในจิตใจของเรา จิตใจนี่ถ้าอาศัยธรรมดีจิตใจก็ได้รับความดีไปด้วย เพราะจิตใจนั้นอยู่ตามลำพังไม่ได้ ต้องมีอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะปรากฏขึ้นมา เราจะต้องอาศัย สติช่วยประคับประคอง ให้มีธรรมส่วนที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ไปด้วยที่พึ่ง มีคุณพระพุทธเจ้าเป็นต้น เพราะคุณพระพุทธเจ้านั้นเป็นที่พึ่งทางใจ เมื่อใจได้รับการอบรม ในคุณพระพุทธเจ้ามีประจำอยู่เสมอเป็นปกติ ที่ต่อเนื่องกันไปใจก็ย่อมมีหลัก มีความดีคุณของพระพุทธเจ้านั้น มีหลายอย่าง จึงจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นพระองค์ได้สั่งสมบารมีได้สั่งสมคุณงามความดี เหลือที่จะคณนานับ นับด้วยชาตินับด้วยชีวิต ด้วยโกฏแห่งกรรม ที่พระองค์สละเวล่ำเวลาเข้ามาสร้างบารมี ฝึกหัดอบรม กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ได้เป็นแล้ว พระองค์ก็ทรงพระมหากรุณา เมตตาสงสารเวไนยสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมา ไม่รู้ธรรมคำ สั่งสอนของบัณฑิต จึงเป็นเหตุให้ปฏิบัติผิด ไม่ถูกหนทาง จึงไม่สามารถสงบระงับดับทุกข์ได้ พระองค์จึงอาศัยพระกรุณา เมตตาจึงได้สั่งสอนบัญญัติธรรมวินัยไว้ วางหนทางไว้ให้เราศึกษาและปฏิบัติ คือศีล สมาธิปัญญา เพราะฉะนั้น เราก็สำรวมตั้งอยู่ในศีลกายของเราก็เรียบร้อยแล้ว วาจาของเราก็เรียบร้อยแล้ว ก็แปลว่าเราทั้งหลายเวลานี้เราทุกคนตั้งอยู่ในศีลเป็นพื้นฐาน สมควรที่จะปฏิบัติจิตต่อไป การปฏิบัติรักษาจิตนั้น จะต้องอาศัย สติเข้าไประลึก ถึงธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนำมาใช้ให้ประกอบกับจิต โดยความจริงแล้วเราเอาคุณพระพุทธเจ้า มาระลึกไว้ในใจ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 แล้วเราก็ระลึก พุทโธพุทโธไว้ในใจ ระลึกเพราะเหตุใด ถ้าเราไม่ลึกจิตใจของเรา ก็ ย่อมไปตามอารมณ์ แล้วแต่อารมณ์อะไรจะพาไป ไม่อยู่เป็นปกติ ให้เราได้เกิด ความรู้ตัวได้ฝึกอบรม จิตเลยฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆไม่มีความสงบไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องยึดอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ไว้เป็นเครื่อง บริกรรมกรรมฐานคือการกระทำ เพื่อให้เกิดความสงบในจิตในใจ เราตั้งใจระลึก พุทโธพุทโธแล้วก็รู้เฉพาะที่เราระลึกนั่นแหละ อย่าส่งจิตไปที่อื่น ทำใจให้สบายให้รวมอยู่ ตั้งใจว่าเราจะได้รับความสบาย เราจะได้ความสุขก็เพราะการภาวนา ทำจิตใจของเราให้สงบ เพราะความทุกข์ทั้งหลายมาก่อกวนจิตใจไม่ให้สงบ ยิ่งจิตไม่สงบมากก็มีความทุกข์มาก จิตไม่สงบน้อยมีความทุกข์น้อย จิตที่ไม่สงบจิตที่มีความทุกข์เป็นจิตที่หยาบ เป็นจิตไม่งามเป็นจิตไม่ละเอียด เป็นจิตมัวหมองจิตไม่ผ่องแผ้ว ส่วน จิตที่มีสติเข้าไประลึกรักษาด้วยธรรมคำบริกรรม ระลึกพุทโธพุทโธคอยปลดปล่อยอารมณ์อันหยาบออกเสีย คอยปล่อยวางทำใจให้สบาย ด้วยการอยู่ในพุทโธ เราแต่งความสบาย แต่งความสุขในจิตใจ วันนี้เรานั่ง ให้มีความสุข เราแต่งความสุข ทุกข์ที่เคยมีมา แต่ก่อนเราก็พยายามปล่อยวาง ไม่นึกระลึกเอามาใส่ใจ เราเอาคุณพระพุทธเจ้าไว้ในใจ พระพุทธเจ้าที่เราบริกรรมพุทโธพุทโธนั่นเป็นคุณของพระองค์ เป็นคุณนามของพระองค์ที่เรามาไว้ในใจ ย่อมพ้น กำจัดภัยอันตราย ไม่ให้เกิดขึ้นเพราะพระพุทธเจ้านั้น พระองค์มีอานุภาพ สามารถ ที่จะคุ้มครอง ป้องปักรักษาเราได้ ระลึกพุทโธพุทโธถ้าหากว่าเราระลึกพุทโธ จิตของเรา ก็ไม่สงบยังฟุ้งซ่าน ไม่อยู่ เราก็ เอาลมหายใจกำหนดเข้ากำกับด้วยลมเข้าพุทออกโธ เวลาลมเข้าเราว่าพุทลมออกก็โธ พุทโธ ระลึก อย่างนั้น ช่วงระยะที่เราระลึกพุทโธนั้นอย่าเพิ่งคิดอย่างอื่นว่าเราระลึกแต่พุทโธแล้วไม่เห็นได้อะไร ไม่รู้อะไร อย่าอยากรู้อยากเห็น ความอยากอันนั้นเป็นเหตุไม่ให้สงบ สร้างความมัวหมองจิตใจขึ้นมา ให้จิตใจเคลื่อนที่กลับจิตใจกลับหยาบขึ้นมา ไม่ละเอียดลงไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการสงบถึงไม่เห็นอะไรก็ตามเราเห็นความสงบ อย่างเดียวก็พอ เราต้องการเห็นความสงบ เมื่อจิตสงบจริงๆเราเห็นแล้ว ความสุข หรือสิ่งใดที่มีอยู่ในความสงบเราก็เห็นด้วยไม่ใช่แต่อย่างเดียว เพราะฉะนั้น เราพยายามที่จะปล่อยวาง เพราะคำว่าความสงบนี้ไม่มีสิ่งใดมาก่อกวน เหมือนกับเรานอน แท้จริงเรานอนเราก็ปล่อยวางอารมณ์เหมือนกัน แต่เราไม่มีสติให้มันหลับที่เดียว อันนี้ลักษณะคล้ายกัน แต่เราเอาสติไปช่วยเหลือเพื่อไม่ให้มันเผลอมันมันหลับที่เดียวแต่มันรวมเหมือนกันเข้าภวังค์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราพยายามรวมจิตให้เข้าภวังค์มีสติรู้ตัวอยู่ เราก็จะได้รู้ว่า ความสงบนี้เป็นอย่างไร ถ้าเราหลับไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันสุขหรือมันทุกข์ มันผ่องใสสะอาดจิตใจอยู่อย่างไรเป็นอย่างไรเราไม่ได้รู้เลย เพราะฉะนั้นการนอนหลับนี่มีประโยชน์แต่ส่วนประสาทต่างๆที่มัน เมื่อพักผ่อน ส่วนของร่างกายส่วนของธาตุ แต่ในทางจิตนั้น ไม่ได้รับประโยชน์ จากการนอนหลับโดยตรง เมื่อต้องการให้จิตได้รับประโยชน์นั่นต้องภาวนา อาศัยสติอาศัยความรู้ตัวพยายามระลึก เราปล่อยเหมือนกับเราจะนอนหลับ เราระลึกพุทโธพุทโธไว้ เรา ลึกพุทโธพอจิตมันเคลิ้มจะหลับเราก็ไปตั้ง ไว้อย่าให้ปล่อยอย่าปล่อยตอนนั้นจิตจะรวมเข้าภวังค์ มันเคลิ้มเหมือนจะหลับเหมือนกันนะจิตรวม บาง คนก็รวมแรงวูบลงไปก็มี แล้วก็ไปพักอยู่สงบสบาย เบาเนื้อเบาตัว ความวิเวกเกิดขึ้น ทุกข์ดับไปความสุขเกิดขึ้นมาแทน อันนี้อยู่ในความฉลาดในการประคับประคองของเรา เป็นอุบายของเราที่จะต้องฉลาด ในการรักษาจิตของเราให้ปล่อยวางอารมณ์ให้ละอารมณ์อยาก ให้มีความรู้ แต่อารมณ์ที่จะเกิดความสงบ เรายินดีในความสงบ ยินดีใน ความวิเวก ให้มันสงบสงัดจากอารมณ์ต่างๆ เพราะทางตาเราก็หลับแล้ว เราหลับตาแล้วหลับหลับตาแล้ว ทางหูถึงแม้ได้ยินเราก็ไม่สนใจ ทางจมูกก็ไม่มีอะไร ทางลิ้นไม่มีอะไรทางกายที่เรานั่งทับรู้สึกบ้าง แต่นั่นไม่เป็นปัญหาถ้าจิตมันสงบไปแล้วเหมือนกับเรานอน ถ้ามันหลับไปแล้วมันก็ไม่รู้ เขาจะนอนนานเท่าไหร่มันก็อยู่ได้กายเหมือนกันถ้ามันสงบแล้ว เรานั่งนานเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นพยายามให้สงบ ให้ปล่อยวางอารมณ์ภายนอกให้มันขาดไปได้เร็วเท่าไรยิ่งดี เมื่อขาดจากอารมณ์ภายนอกจะเรียกว่าวิวิเจวกาเมหิสงัดจากอารมณ์ภายนอก วิวิเจวะอกุสเลหิ สงัดจากอกุศลกรรม ยังเหลืออารมณ์ภายใน ที่เป็นของละเอียด อยู่ เป็นต้นว่า ความตรึกตรองที่จิตได้รับความวิเวกความสุข มีความสุขมีความอิ่มใจ มีอารมณ์อันเดียวแน่วแน่ สิ่งเหล่านี้ยังเหลืออยู่ยังไม่ละเอียดเต็มที่ เราก็มีสติคอยประคับประคองรู้อยู่ วิตกวิจารที่ยังหยาบเราก็ปล่อยวาง ไม่สนับสนุนให้อาหารมัน มันค่อยละค่อยละเอียดไปเอง เราค่อยเฉยไปเรื่อยทักแต่รู้ อะไรก็รู้ ค่อยละเอียดไปตามระดับเหลือแต่ความอิ่มความสุข อารมณ์อันเดียว อารมณ์อันใดที่หยาบมันค่อยละเอียดไปตามระดับทัศติของเรารักษาจิตไม่ให้ อารมณ์ภายนอกแทรกเข้ามาให้กำเริบให้จิตถอน ถ้าจิตมันยังอยู่นานเท่าไรยิ่งจะมีอุปการะมีประโยชน์ ต่อความสุขต่อกำลังทางจิตใจมากขึ้น เมื่อจิต สงบอยู่นานเท่าไรความสะอาดผ่องแผ้วของจิตก็มากขึ้น เมื่อเราต้องการรู้เห็น ภายหลังมันก็มีประโยชน์ที่เราจะต้อง อาศัยสมาธิ คือความสงบเป็นพื้นฐานอันมั่นคง ทำให้จิตใจผ่องใส เปรียบเหมือนน้ำที่ใสสะอาดเมื่อมันใสแล้วมันนิ่งแล้ว ถึงแม้ว่าลึกสิ่งใดที่อยู่ในนั้นสามารถที่จะมองเห็น น้ำจะใสเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่า น้ำไม่นิ่ง มองอะไรก็ไม่เห็น ถึงเห็นก็ไม่ชัดไม่เป็นรูปเป็นร่าง มันของอยู่ในตกลงในน้ำที่ใสที่ไม่นิ่ง ที่มันก็เพิ่มอยู่ตลอดเวลา เรามองเห็นอะไรก็ไม่ชัดไม่รู้ความจริงว่าเป็นอะไร ชั้นใดก็ดีจิตใจของเราที่ไม่สงบที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นได้ลิ้นได้รส เราไม่รู้ถึงความจริงเรารู้แต่สิ่งที่ ปรุงแต่งขึ้นหลอกๆ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจึงไม่สามารถที่จะ สร้างปัญญาให้เห็นอริยสัจธรรม ตามความเป็นจริงได้ เพราะอาศัยจิตใจที่ไม่สงบนี้เองไม่เป็นสมาธินี้เอง ถ้าเราทั้งหลายพยายามอบรมจิตใจให้เป็นสมาธิ มีความสงบสงัดวิเวกแล้ว เราก็จะได้มองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเราก็จะได้เลือก ว่าอันไหนมีประโยชน์อันไหนไม่มีประโยชน์ อันใดที่เราเคยเข้าใจผิดว่ามีประโยชน์เมื่อมารู้ความจริงแล้ว ว่าเป็นสิ่งที่มีไม่มีประโยชน์เราก็จะได้ทิ้ง เราจะได้ปล่อยวางเราจะ บางทีเราเห็นสิ่งนั้นว่าไม่มีประโยชน์เพราะเราไม่รู้ความจริง เมื่อเรารู้ความจริงแล้วเราเห็นว่ามีประโยชน์เราก็จะได้ สั่งสมอบรมนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในตัวของเรานี้มีทั้ง โทษและทั้งสิ่งที่มีประโยชน์อยู่พร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ เราสามารถจะเลือกมีทั้งสุขทั้งทุกข์ ถ้าเรามีปัญญาสามารถจะเลือกหาความสุขจากตัวของเราได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราและพระอริยะเจ้า อริยสงสาวกเจ้าทั้งหลาย ท่านก็ไม่ได้ แสวงหาความสุขที่ทางอื่นมาเพิ่มเติมอีก ท่านมารู้จักเลือกกำจัดทุกข์ที่มีอยู่ ในร่างกายหมดไปแล้วก็เหลือธรรมชาติสะอาดบริสุทธิ์ ท่านกำจัดสิ่งที่สกปรกสิ่งที่ไม่สะอาดสิ่งที่ทุกข์สิ่งที่ไม่สงบ ออกจากจิตใจของท่าน แล้วเหลือแต่ธรรมชาติสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ธรรมชาติสงบ ธรรมชาติอันประณีตนั่น เพราะท่านรู้ท่านเห็น ท่านเข้าใจตามความเป็นจริง เพราะอาศัยจิตท่านสงบจิตท่านวิเวก ได้ความสงบความวิเวกนี้เอง เป็นพื้นฐานที่ให้ท่านได้มองเห็น ความจริงได้ท่านสามารถ เลือกได้อย่างถูกต้อง ตามทางอันถูกต้องปฏิบัติอย่างถูกต้อง เลือกเห็นสิ่งที่เป็น สาระแก่นสารว่าเป็นแก่นสารสิ่งที่ไม่มั่นคงถาวรก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่มั่นคงไม่มั่นคงถาวร ท่านไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่มั่นคง สิ่งใดเล่าไม่มั่นคง นามารูปังอนิจจังนามารูปไม่เที่ยง นี่เป็นสิ่งที่ไม่มั่นคง นามารูปังทุกขังนามารูปไม่เที่ยงแล้วประกอบไปด้วยทุกข์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใครๆไม่ต้องการ มีทุกข์มีประมาณเท่าไหร่เรา เมื่อเห็นความจริงเนี่ยจิตก็เบื่อหน่ายคลาย ความยึดถือปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้ นามารูปังอนัตตา นามารูปนี้ เมื่อดูตามสภาพแล้ว ล้วนแต่เป็นสภาวะธาตุสภาวะธรรม ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่เรามายึดถือว่าเป็นของเรา โดย ความสำคัญว่าเป็นของเราจริงๆโดยอำนาจแห่งความไม่รู้ความจริงโดยอำนาจแห่งความหลง เหมือนกับบ้านเรือนที่เรายึดถือว่าเป็นของเราบ้านเรือนของเรา สิ่งของของเราแท้จริงของเรานี่เป็นของประจำโลก ตลอดถึงที่ดินที่สวนของเรา นะรถของเรา ธาตุขันธ์เหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นมันมีอยู่ในโลกสร้างขึ้นในโลก แล้วก็ใช้ในโลกมันก็แตกสลายอยู่ในโลก เราก็รู้เบื้องต้นรู้เบื้องปลายในสิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นจากไหนเราก็รู้ตั้งอยู่อย่างไรเราก็รู้สลายไปแล้วอย่างไรก็ก็รู้ เมื่อเรารู้จักภายนอกเรามาดูสังขารของเราภายในอัตภาพร่างกายของเราเริ่มต้นจากไหน เราก็รู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้ ตั้งอยู่ด้วยอย่างไรเราก็รู้ แต่เราไม่มีสมาธิก็เลยไม่มีกำลังสามารถที่จะ ชำระจิตใจของเราให้ผ่องใสให้บริสุทธิ์ได้ ถ้าเรามาอบรมจิตใจของเราให้มั่นคงหนักแน่นเรามารู้ความจริง ในสิ่งเหล่านี้แหละ เราก็สามารถที่จะเลือก สิ่งที่เป็นสาระที่มีประโยชน์ ตั้งอยู่ในคุณธรรมคุณสมบัติ อันเป็นประโยชน์อันนั้น ก็ไม่หวั่นไหวสิ่งที่ไม่เที่ยงก็เป็นเรื่องของไม่เที่ยง เรื่องของสภาวะธาตุสภาวะธรรม สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่ มันเป็นอยู่อยู่อย่างนั้น ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เมื่อเรามารู้ความจริงทีนี้เราก็ไม่หลง ใครจะสมมติใครจะว่าอย่างไรเราก็ไม่หลง ส่วนมันเกิดก็เป็นเรื่องของความเกิดเราก็ไม่ยุ่งด้วย ส่วนไหนมันแก่ชราข้ามคาทรุดโทรมก็เรื่องของส่วนนั้น เราก็ไม่ยุ่งกับเรื่องความแก่ ก็มันเป็นเรื่องของธรรมดาเหมือนกับเราสวดมีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มันมีแต่ก่อนตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ใครมีธาตุมีขันธ์อุปทานอันนี้ยึดถือเป็นของตนแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีเฉพาะ เราเท่านี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็มีอยู่อย่างนั้น ในอนาคตข้างหน้าถ้าใครเกิดมาแล้วมันก็ต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ เราก็รู้จักอดีตรู้จักอนาคตแหละดุเขยานัง เราก็รู้ทุกข์แหละ อดีตเป็นอย่างไรเราก็รู้แหละ ปัจจุบันอย่างไรเราก็รู้อนาคตข้างหน้าเราก็รู้มันไม่ผิดสูตรนี่ มันไม่เปลี่ยนแปลง มันก็สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้า มาตรัสรู้ข้างหน้ากี่พระองค์พระองค์ก็ตรัสรู้สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงนี้เอง เราจะสงสัยตรงไหน เมื่อจิตของเราตั้งมั่นเห็นชัดแล้วมันไม่สงสัยเนี่ย มันก็เราเห็นสิ่งที่ใดเมื่อมันชัดแล้วมันไม่สงสัยไม่ต้องถามใคร เพราะเราก็ได้เห็น มันมีอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่มี เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติฝึกหัดอบรมให้ถูกทางแล้ว เราก็ย่อมเห็นได้รู้ได้ พ้นจากทุกข์ได้ ไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายามทำไป แรกเริ่มเดิมทีเหมือนกับเราเรียนหนังสือนี่ทีแรกเราก็เราก็ไม่มีความรู้ เราก็รู้แต่เพียง หนังสือเริ่มต้นมาเรียนไปเรียนไปมันก็สะสมความรู้ ความรู้ของเรามากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็มีความรู้กว้างขวาง สามารถทำการงานให้สำเร็จประโยชน์ ความรู้ของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นกำลังให้สว่างไสว ก็รู้จักเลือกได้อันไหนผิดอันไหนถูก เราก็เลือกได้เหลือแต่สิ่งที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วตั้งใจปฏิบัติตาม ดังบรรยายมาสมควรเวลาหยุดเท่านี้ก่อน